ครับ
ถัดมานะคะสำหรับร้าน OTAYA นี่เลยนะคะ
อ่ะโอทยาวันนี้มีอะไรมาจำหน่ายครับ
ดีแล้วแหละที่คุณอยู่ฝั่งนั้น
วันนี้ตัวเด่นๆของเราเลยก็จะเป็น MCT Oil ค่ะ เป็นน้ำมัน Medium Chain Triglyceride จาก น้ำมันมะพร้าวค่ะ สกัดจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกเพิ่มพลังงานในการที่จะไปออกกำลังกายหรือไปต่อยมวยค่ะ
อ๋อ
คือเขาจะดูดซึมได้ทันที
ครับ อ
แล้วก็จะช่วยื
ค่ะ
ม
ในการเผาผลาญ burn ข้างในในร่างกายด้วยค่ะ
ช่วยเร่ง burn ด้วย
ใช่ค่ะ
ให้พลังงานด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ชิมได้นะคะ วันนี้มีมาให้ทุกท่านได้ชิมกัน
มีให้ชิมด้วย
อันนี้วิธีการทานนะครับเขาต้องทานยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ก็ทาน1ช้อนก่อนออกกำลังกายหรือว่าตอนเช้าค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่า คนที่ทานมีวัตถุประสงค์เพื่อทำอะไร ถ้าอยากจะไปออกกำลังกายก็คือทานตัวนี้เข้าไป มันก็ดูดซึมได้เลย คนที่จะไปเล่นฟิตเนสหรือว่าออกกำลังกายก็คือไม่ต้องรอให้มันย่อยค่ะ
ครับ ก็ให้พลังงานเลย
มันใช่ค่ะมันดึงพลังงานไป
อ๋
อืม
ใช้ได้เลย
อ
ค่ะ1 ช้อน
อย่างบางคนไปออกกำลังกายคุณเคยไหมไม่มีแรง
โต๊ะ
ดิฉันเป็นประ
เคย
โหยโหยเราต้องไปทาน
จำเลย
เออ
ข้าวต้องรออีกประมาณ 30 นาที
ใช่ถ้าโอ้โหคือกว่าเราจะไปออกกำลังกายได้เราต้องทานข้าวก่อนนะแล้ว
คือทานตัวนี้
ใช่
ก็ต้องรอ30นาทีถึง1ชั่วโมงให้มันย่อยแล้วถึงจะไป
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ออกกำลังกายได้แต่ตอนนี้คือทานปุ๊บ1ช้อน
ก็คือมีพลังงานใช้พลังงานใช่ค่ะ
ไป มีพลังงานไปออกกำลังกายได้เลย
แต่ว่าไม่ได้อิ่มนะคะก็คือไม่อิ่ม
โอเค คือมันให้พลังงาน
ถ้าหิวก็คือกินข้าวนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ไปออกกำลังกายได้
โอเคก็คือให้พลังงานในการออกกำลังกายนั่นแหละ
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับโอเคแล้วนอกเหนือจากตัว MCT Oil วันนี้เรามีสินค้าอันไหนมาจำหน่ายบ้างครับ
นี่จะมีน้ำมันนวดค่ะคลายกล้ามเนื้อแบบที่ไม่ต้องนวดเลย ถูอย่างเดียวค่ะ
เป็นยังไงฮะไหนโชว์
ก็คือตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็
หน่อย
ใช่ไหมคะตัวนี้
จะเป็น
หน้าตาเป็นแบบไหน
ลูกกิ้งค่ะ
อ๋อเป็นแบบลูกกลิ้ง
ใช่สามารถที่จะแบบทาตั้งแต่คอจนถึงหลังได้ค่ะทาต้นขาอย่างเงี้ยค่ะได้เลย
อ๋อ อันนี้มันจะให้ความรู้สึกเย็นหรือร้อนฮะ
อันนี้จะเป็นร้อนค่ะ จะเป็นเย็นก่อนแล้วจะค่อยๆร้อนขึ้นมาค่ะ
อ๋อเป็นแบบร้อน อ๋ออ่ะคุณลองไหมผมขอลอง
ค่ะแล้ว ลองไหมคะ ลองได้
ให้พิธีกรหญิงผมหน่อยคุณลองนี่ตรงแขนตรงแขนนิดนึงตรงแขนตรงแขนอ่ะลองนิดนึง
อ๋อต้องแขนต้องแขน
อ่ะลองเฉยๆผมลองด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆเย็นขึ้นมามันจะไม่ฟืบขึ้นมาเลยทันทีนะคะ
โอ้มันไม่ ได้ร้อนมาก ใช่
เพราะเราไม่ได้ใส่เมนทอล
แต่กลิ่นหอมนะ
ใช่ หอมมาก
หอมหอมหอมไม่ฉุนไม่ฉุน
จริงๆ ไม่ใช่แค่แบบคลายกล้ามเนื้อออกกำลังกาย จริงๆสำหรับคนที่ออฟฟิศซินโดรมนั่งนานๆ หรือเป็นพิธีกรแล้วยืนนานๆ ถือไมค์นานๆ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยคุณยืนนานๆแล้ว
ปวด
ได
คุณ
เมื่อย้
ปวดขาอะไรแบบเนี้ย
ได้ค่ะใส่ส้นสูงใช
อ่ะอย่างช่วงข้อพับอะไรอย่างเงี้ยตรง
่
อ๋อ
ช่วงน่องจะปวด
ค่ะ
ช่วงน่
บ่อย
องนะผู้หญิง
ใช่ค่ะ
หรือใครที่ทำงานออฟฟิศซินโดรมก็จะเป็นช่วงบ่า
ตัวนี้ก็
ใช่
ก็คือ
จะเป็นเข้มข้นไม่ต้องถูนวดเลย
ก็คือแค่เอาลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งไว้เฉยๆทาไว้เฉยๆแค่นี้
อ่ะ
นะครับเดี๋ยวมันซึมเข้าไปเองแล้วเดี๋ยวมันก็จะช่วยคลายปวดได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอง
และอีกตัวก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็นวิกค่ะ
นะ
ก็คือนวัตกรรมมันจะคล้ายๆกับวิกฟ a บลับแต่ว่าตัวของเราจะเป็น balm
ครับ
ทาที่
ก็คือตัวนี้
ทาที่เนี่ยค่ะ อย่างหน้ากากที่เราใช้ทุกวันเงี้ยค่ะหายใจไม่ค่อยสะดวกก็คือทาที่หน้ากากเราจะช่วยให้
อ่า อ๋อ
หายใจโล่งขึ้นค่ะ มีให้ทดลองนะคะ ทุกคนที่ใส่หน้ากากมาก็คือมาทาได้ค่ะ
อ๋อโอเคก็เป็นบาล์มนะฮะ
ใครที่เริ่มรู้สึกว่าคัดจมูกนะคะก็มาลองกันได้
อ่ะ ครับผม แล้วก็สินค้าอีกหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งตัวจะเป็นแป้งดับกลิ่นค่ะ จะใช้ดับกลิ่นได้ทั้งกลิ่นเท้ากลิ่นตัว แล้วก็กลิ่นที่ใส่เข้าไปในนวมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยกลิ่นตัวนี่คุณควรซื้อไว้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะที่บูธที่ว่ามีต่อยมวยตรงนั้นค่ะ
ทำไมคุณ
แบบนวมที่ใส่กันหลายๆคนแล้วมีเหงื่อ
ผมหยอกผมหยอก
อะไรที่ไม่ดีก็เข้าเราตลอด
ก็อันนี้ไปเคาะๆใส่นวมได้ค่ะ
อันนี้ทำไมมันมีสีเหลืองกับสีเขียวฮะต่างกันยังไง
มันจะมีตัวที่เป็นทาตัวก็จะเบาบางนิดนึงค่ะ
อ๋
ค่ะ
ตัวที่ใช้ดับกลิ่นรองเท้ากับ
อ
คืออันนี้
นวมก็ต้องเข้มข้นนิดนึง
อ๋ออันนี้คือทาตัว
เหมาะสำหรับคุณอันนี้เหมาะสำหรับคุณ
อันนี้ทาตัว
ไม่อันนั้นทาเท้า
อ้าวเหรอ
<laughs> ทาเท้า
อันนี้สีเหลืองคือทาเท้า
ใช่
สีเขียวอ่ะ
สีเขียวคือกลิ่นตัว
ทาตัว
อันนี้ฉันใช้ได้แต่อันนั้นนะคุณต้องใช้
อ๋อ โอเคผมมีกลิ่นเท้าคุณมีกลิ่นตัว
ใช่
แม่สุดยอดเลย นะอ่ะราคาเท่าไหร่ฮะอันนี้
อันนี้จะราคา 150 บาทค่ะในงานใช่ค่ะ
150 บาทนะครับแล้วตัวน้ำมันนวดนะฮะ
ตัวน้ำมันนวดตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 390 บาทค่ะ ปกติขายอยู่
390บาท
400 กว่าบาทค่ะในห้างค่ะ
โอ้นะฮะแล้วตัว MCT Oil นะฮะ
MCT Oil ขวดเล็กจะ 290 บาทค่ะในงานลดเหลือ
ครับ
250 บาทค่ะ
อ๋อดีจัง
แล้วก็ตัวใหญ่ 490 ในงานลดเหลือ 450 ค่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะก็ใครที่สนใจนะครับสินค้านะฮะจาก OTAYA นะครับก็แวะมาได้เลยนะครับที่บูธนี้นะฮะขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
ค่
ับ
ค่ะ
ะนะคะ